สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมคุณโอ๊ตอีกครั้งนะครับ กับวันนี้นะครับ งานทิ้งกระจาดสุพรรณบุรีประจำปี สองห้าห้าห้า ข้างหลังผมครับขบวนกำลังมาแล้วครับ มีเองกอบู๊ดำหน้าแล้วก็ตามด้วยขบวนสาวงามขบวนเจ้าพ่อนะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่สุพรรณบุรีจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีเมืองแห่งมังกรทอง ความงามจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปชมภาพกันต่อ เดี๋ยวผมขอตามเข้าขบวนก่อนนะครับ
哎呀哎呀，没เอาละ哎呀哎呀，没路啦。哎呀哎呀，ต้องขอละฉันต้องขอเวลา Oh my baby baby，你的字条有点肉麻，看得人家不好意思说红了脸颊。有句话说到吧，轻松随便该发，下不为例，这拿你没办法。在我家楼下，手捧着鲜花，到底想干嘛？还来不及消化，放慢点步伐，进展太快了。哎呀哎呀，没เอาละ哎呀哎呀，没路啦。哎呀哎呀，ต้องขอละฉันต้องขอเวลา Oh my baby baby，你的话姑且收下，但别说你的吻丢在我这忘了拿。神送圣诞卡，礼物挑错尺码，粗心大意，真拿你没办法。昂贵送我回家。
ท่านอ๋องเจ้า สำนึกตอนนี้ก็สายไปแล้ว หวังเฉามาฮั่นจางหลงเจ้าโห
ครับ
ถอดมงกุฎเขาออกพร้อมทั้งชุดอ๋องด้วย
ครับนี่เดี๋ยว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 ท่านเปาท่านเปาอย่านะท่านเปาเดี๋ยวปล่อยชีวิตข้าด้วย
ถอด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 
อย่าอย่าประหารข้านะท่านเปาอย่า
เจ้าหน้าที่
ครับ
เครื่องประหารหัวมังกร
ครับท่านเปาอย่าอย่านะอย่าท่านเปาได้ได้โปรดนะอย่าท่านเปาอย่า
คุกเข่า
ท่านเปา
คุกเข่า
ไว้ชีวิตข้าด้วยปล่อยข้าสักครั้งเถอะนะปล่อยปล่อยข้า เสด็จอา
เปิดมีด
เสด็จอา
ประหาร
哎呀哎呀ไม่เอาละ 哎呀哎呀ไม่รู้ละ
ท่านผู้ชมครับและที่เห็นอยู่นี่ก็คือคัทเอาท์ขนาดใหญ่งานประเพณีทิ้งกระจาดจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี สองห้าห้าห้า ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีแห่งเมืองมังกรรับรองมาเที่ยวแล้วไม่ผิดหวังเชิญพี่น้องมาตั้งแต่วันที่สามกันยายนถึงเจ็ดกันยายน อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับ